สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเครื่องตัดหญ้า Honda ให้ดูนะครับ นี่ครับ6แรงนะครับ ตัวนี้ เครื่องฟั่มสภาพสวยครับพร้อมใช้งานสตาร์ทเครื่อง ครับ ถ้าจัดการตัวนี้คือเดินนะครับ เดินหน้า ตัวนี้คือใบ ดูครับ ตัวนี้หญ้าตอนนี้หญ้ามันหมดนะครับ นี่ครับ เครื่องนิ่มๆเลย พร้อมใช้งานนะครับ ล่างจะเป็นใบพัดนะครับใบพัดตรงนี้ มีสองใบคู่กันมีฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะครับ6แรงตัวนี้ เอาเร่งเครื่อง นี่ครับเดินเบาไม่มีควันนะนี่นะครับ ไม่มีควันเลยนะ เครื่องดีครับสี่จังหวะตัวนี้รุ่นใหม่ ขอบคุณมากครับ